สบายดี
พี่น้อง ตอนเที่ยงเนาะ เอฟซีที่ฮักเบิดทุกคนเนาะ ทั้งไทยและลาวต่างประเทศ กินตำหมากหุ่งเด้อ คุณแม่ตำหมากหุ่งเด้อ มื้อนี้เด้อ
ใส่ลูกชิ้น สบายดีพี่น้อง มา มา มากินตำหมากหุ่งนำกัน
แม่คุยก่อน เป็นตาแซ่บเด้
ตำหมากหุ่งใส่หมากถั่ว ใส่ลูกชิ้น มา มาเมิดตะกูทุกคนเด้อ เอฟซีทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ กินนำแม่หมอนเด้อ
อื้อหือ
แซ่บบ่
แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
แซ่บทั้งเผ็ด
งามเลย
พริกหมากหุ่งน้อยๆ เท่ากับปั้นตำ
นาเฉยเนาะแม่เนาะ น้อยๆ เนาะ
นะ มันอยู่เหลืองเหรอ
เหลืองแหละ ไม่ว่ายังสิเป็นตาสิได้กินหมากหุ่งสุกแท้พี่น้องเอ้ย ทำบ่ได้กินจักเทื่อใด บ่ทันหมากอ้ายหมากน้อง
มันหน่วยน้อย แต่ว่ามันแก่แล้ว
บรรยากาศก็ครึ้มแดดครึ้มฝนพี่น้อง ยามมื้อแลงโยนมาอีกยัก
ตกแล้วมื้อแลงนะ
โยนปลาลงต้นลงลีนะ เนาะแม่เนาะ เดือน 8 เดือน 9
ปลาลงต้นลงลี
บ่วง
ไปเชื่อเอ้ย
สบายดีพี่น้อง ตำเผ็ดแท้มื้อนี้
เผ็ดอยู่ลูกเอ้ย เผ็ดซุปเปอร์ฮอต จับมันตำใส่ จับที่เผ็ด
เผ็ดแหละ บ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ บ่เผ็ด มีคนโซ่แล้วกินบ่เผ็ด ก็บ่ชื่นปากแล้วกินบ่เผ็ดนะ เผ็ดก็ได้กินชื่นปาก มีแฮงก็ได้เผ็ดนะ ฝนตกแดดนี่เห็ดออก
ทางหม่องก็เปื่อยแล้ว
ตักเอาไปใส่ แล้วหัวมองมันออก
รถไฟจากคันสีแดง เอื้อยเพิ่นมาบ่ น้องเพิ่นมา
นางน้อยมา
โอ้
น้องเพิ่นมา ร่วมกัน
โอ้ย ว่าสิแซวอยู่
มาจากบ้านอาจารย์ไปไกล
ๆ ป๊าด ขับรถมาตรงนี้ก็ไปเนาะ เขายังให้ผ่านบ่จ้ะ มันก็ต้องด้าน
ขี่มาได้ รถจักรขี่ได้
เออ
รถใหญ่เขากวด รถจักรนะไปได้เบิด เขาบ่กวดรถจักร เขากวดรถใหญ่ มันเขาเซากวดแล้วบ่ บ่ได้ก็เซาหมดแล้วเด้
บ่นะ นางจริตยังอยู่
นางจริตยังบ่ ยังเลย นางจริตนั่นเมืองไกรสอน
มันไกลตัวเมือง
สวรรค์มันไม้เลขแดงเลยนะฮะ ไม้ป้ายแดงเลย เขาบ่ให้เข้าเว้ย คนติดเชื้อหลาย ตัวเองตำแล้วก็ตัวเองเผ็ดพี่น้องเอ้ย หูดับ นี่ก็ป่นปลานิลมื้อเช้านี่แหละ อุ่นขึ้นอีก กินแล้วกินอีก กินจนหมดเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถิ่มนะ
เสียดายแบบ
มันบ่ได้ถิ่มของกินนะ กินจนมันหมด เอาเข้าตู้เย็นก็มาอุ่นกินอีก เสียดายของ
เออ ดอกไม้นี่มันออกสีนี่งามนะแม่ สีชมเลย นี่สีขาว สีชมพู ม่วง
ตำบักหุ่ง
เหมือนเดิม ขวัญใจ ตำบักหุ่ง มื้อนี้คือพากันใส่สีคือกันบ่ ขิงกับมันขวัญใจ สีแดง นี่ค่ะ มีแล้วคนสิกินซอย ไปนั่น ตาโลเขากิน เอาไปตาโลกิน
หมดแล้ว บ่พอ อยู่คนเดียวบนเฮือนค่ะ มันหิวหมดเลยนะ
มันจะได้ชวนมันหาพื้น มันดันหัวตา ย้อนมัน โอ้
หาแถวเหล่าแถวเหลียวมันนี่ก็ได้
เฮ้ย มันอึดเลยค่ะ
แล้วลองกินหามัน
ในเดือนกว่าเด้ มันหาซอยกะ ใส่ก็ได้เดือนปลายเลยเด้
ตัดเอาขานี่ ขานี่ใส่กระสอบ
เอาไปเรื่อย เอาเรื่อยไป
มาดัง มาบ่ได้ก็รถไปเอา ตัดใส่สอบใส่สอบ
ตั้งชื่อให้ใหม่ตาโล <laughs> อีตาโล
คนบ่กินเผ็ดนะ มันบ่แข็งแฮง
กินเผ็ดๆ ลูกก็แข็งแฮงอยู่
เฮ็ดหยังก็อ่อนแอ คนบ่กินเผ็ด เฮ็ดหยังน้อยหนึ่งก็เมื่อย คนบ่กินเผ็ดนะ เนื้อก็ล้มๆ แล้วๆ คนบ่กินเผ็ด เนื้อบ่ได้แน่นเด้ มันก็อีลุงกินเผ็ดบ่ แล้วเนื้อมัน
สบายมันนะ มันบ่ได้กินข้าว
บ่ได้กินเผ็ด บ่ได้กินหยังเลย
กินแต่นมกับขนม
ตัวธรรมชาติ
ฮอดไปได้คิดฮอดเขาจ้ะ
แค่น้อย
น้อยแบบเดียวกับจ้าจ้าไปรู้ตุ้ยแล้ว มันใหญ่มันค่อยเถื่อ
บ่ได้สูงแบบมันสิสูงนะ เบิ่งบ่ได้สูงจักหน่อยเลย
ของส่ำเก่า เตี้ย เตี้ย
แฮงเตี้ยกว่าเก่า
แม่นอยู่พ่อแม่
โอ้ย
ส่ำแอวค่ะ
ทั้งที่มันสิสูงเนี่ย
มันแต่ว่าสิสูงคือพ่อมันเตะตะวิวอยู่บ่แม่น
แฮงต่ำเดี๋ยวนี้ เป็นไง
อย่าว่าได้ว่าน้อยเตี้ยแบบแม่มัน
มาในเฮือนนี่ก็เขาจะลงมันเขาจะบ่จืด เขาจะเบิ่งเพิ่งเติบ เขาจังท่วงว่าอีลุงบ่นะเขา
ได้แล้ว ได้แต่แนมเบิ่งหั้นแหละ แม่มันก็ถือพาเฮ้ย อ้วนๆ ถือพา
อย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ เว้าพื้นหลานซื่อๆ บ่มีหยังดอก เว้าพื้นบ่กินเผ็ดซื่อๆ อย่าดราม่าแม่หมอนเด้อ ไปเถอะ ยังเว้าเถิงเขาอยู่เพิ่นว่า เอาเรื่องหลานซื่อ
ๆ เอาเรื่องคิดฮอดหลาน จะว่าสายใยกับมันก็บ่ขาดอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าแม่เพิ่นขาดก็อย่า
โตเนาะ ไปให้ตะโลกิน
ให้ตะโล ตะโลทานเผ็ด อ้าว ใบมันหล่นไปใช่บ่ล่ะบัดนี้
แมงบ่ฮมกิน
บ่ บ่ คักเนาะ
แต่เก่าเพิ่นปีกเพิ่นเป็นสีดำลายขาว แล้วนี่เพิ่นปีกเพิ่นเป็นสีเหลืองดำบัดนี้ เปลี่ยนสีละ
ว่า เออ คือว่าคือบางใบมัน
มันแก่แล้วมันก็เป็นแมง มันก็มีบ้งมีแมงกินน่ะ เอา คลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ซับสไครบ์ช่องน้องพิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ
บาย